เฮ้ยสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณอะไรอยู่ผมเฟิร์สออสเจนในเกม Minecraft ซีรีส์ Project SAO หรือ Sword Art Online นั่นเองนะครับผมหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะครับ ก็ตอนนี้เราได้กลับมาแล้วใน EP ที่ 4 หรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะว่า ตอนที่ผม อัดคลิปล่าสุด เป็น EP ที่เท่าไหร่นะครับผมก็เอาจริงๆนะครับผมตอนนี้นะครับผมใส่ skin ของตัวเองไว้นะครับเซิร์ฟนี้มันเป็นเซิร์ฟ mod เวอร์ชัน1.6.4 นะครับผมเป็นเซิร์ฟ mod นะครับเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟนะครับไม่ใช่เปิดเองนะครับผมโอเคก็เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟฟรีนะครับตอนนี้ CBT อยู่นะครับหรือ closed beta นั่นเองก็ closed beta ประมาณกี่วันวะจำไม่ได้นะรู้สึกจะถึง 24 มั้ง 3 วันประมาณนั้นนะครับผมก็จำไม่ได้แต่รู้สึกว่าจะใช่นะครับผมคิดไม่อยากเปิดเว็บไปส่องได้ไงตอนนี้โอเค ก็ ตอนนี้ก็เป็นช่วง closed beta นะครับก็เดี๋ยวผมลงคลิปนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ 22 นะครับเล่นได้วันหนึ่ง เล่นได้วันหนึ่งพอดีก็โอเคก็ถือว่าได้อยู่นะ2วันดิ เดี๋ยวผมลงให้ตอนเช้านะคลิปนี้นะครับเป็นวันที่ 22 ตอนเช้าก็น่าจะประมาณ 8 โมง 9 โมง นะครับผม น่าจะประมาณนั้นนะครับนี่วันนี้วันที่ 21 นะครับผมอัดตอนดึกนะเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันเปิด CBT วันแรกนะครับผมซึ่งคนเยอะมากครับบอกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมกด F1 ก่อน เพราะมีคนทักผมเยอะอยู่เหมือนกันนะ ก็ สำหรับบางคนนะครับผมก็เข้าเซิร์ฟมาปุ๊บเห็นเขาคุยแชทกันนะครับผมก็มองเข้าไปเฮ้ยตัว B คืออะไรวะตัว M คืออะไรวะ ผมจะบอกให้ตรงนี้เลยนะครับว่ามันคืออะไรนะเดี๋ยวขอขยับไมค์แป๊บนึงไม่รู้ว่าจะมีเสียงเข้าไมค์ไหมเสียงเข้าคลิปไหมนะครับ โอเค ผมขยับไมค์ละนะครับผมก็ ผมจะบอกให้ตรงนี้เลยนะครับว่าตัว B คือ Beta Tester นะครับผมตัว M คือ Member ปกตินะครับผมก็คือผู้เล่นปกตินั่นเองที่ ไม่ได้เป็นคนโดนเลือกหรือว่า ไม่ได้เป็นคนที่ เติม 300 ตอนช่วงที่เซิร์ฟยังไม่เปิด CBT นะครับผม หลายๆคนนะครับผมผู้เล่นหลายๆคนที่ติดตามมาตลอดสำหรับเซิร์ฟ SAO เซิร์ฟนี้นะครับผมก็ถามกันเข้ามาในกลุ่มเซิร์ฟนี้เยอะมากนะครับผม ก็ว่าพี่ขาย beta test หมดยังครับ แพ็ค beta หมดยังครับอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ ผู้ผมไอทางแอดมินไม่ใช่ผู้ผมดิทางแอดมินเขาก็เลยตอบกลับไปว่า ขายหมดแล้วครับผมก็ตอนนี้ไม่มีแพ็คแล้วนะครับผมก็ ยังถามกันมาอีกนะครับว่าเอ้ยพี่หมดยังครับหมดยังครับถามซ้ำๆอยู่อย่างนั้นนะครับผมขอสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ติดตามทางกลุ่มอยู่ด้วยนะครับผมขอบอกเลยว่า แพ็ค beta มันหมดไปนานแล้วนะครับผม เพราะว่าตอนนั้นรู้สึกจะรับประมาณ30แพ็คมั้ง3 30อ่ะเออ30แพ็คละ300 บาทนะครับผมก็ บางคนก็บอกขอให้เพิ่มอีกนะครับผมสำหรับคนที่แบบรู้แล้วนะครับ ก็บอกพี่เพิ่ม จำนวน beta อีกได้ไหมผมอยากเป็น beta อะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่าแพ็ค beta มันมีดียังไงนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับผมไม่รู้แอดมินออกไปยังนะ น่าจะยังไม่เอาออกนะครับผมเดี๋ยวผมขอขยับท่านั่งใหม่แป๊บ ท่านั่งนี้ไม่ถนัดเลย โอเค เรียบร้อยนะฮะไม่มีตัดนะครับผมเพราะว่าขยับแป๊บเดียวมันนิดเดียวนะครับ โอเคครับนี่ครับ beta pack นะครับผม beta pack นะครับเซตละ1ไอเซตละ300นะครับผมหักจาก point หน้าเว็บ ได้นะครับ ก็คือว่า สำหรับใครที่เติมไปตอนก่อนที่จะมี beta pack นะครับ ก็สามารถบอกเขาว่าหักจากหน้าเว็บได้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับผม จำกัดเพียง 25 เซตนะครับผม สิ่งที่ได้รับคือ Heathcliff Armor และ Heathcliff Shield ยศ Beta Tester ด้วยไม่มีขายในเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง Heathcliff Armor นะครับผมมีดียังไงนั่นก็คือบวกเลือด 50 นะครับผมบวกเกราะอีก 10 นะครับผมใช้ได้ต่อจำกัดเลเวลใช้ได้ตอนเลเวล 15 นะครับ แล้วก็ Heathcliff Shield ก็บวกเหมือนกับชุดเลย ใช้ได้ตอนเลเวล 15 เหมือนกันนะครับผมต่อมาเป็น Beta Tester Rank นะครับ อันนี้เป็น rank พิเศษนั่นเอง สร้างกิลด์ได้นะครับ เข้าเซิร์ฟเวอร์ตอนเต็มได้นะครับ ก็คือว่า บางคนเห็นบางคนเท่าที่ดูอ่ะอาจจะมองเอ้ยพี่มันจะคุ้มหรือเปล่า 300 แต่ได้แค่ 3 อย่างนะครับผมก็ผมบอกเลยนะว่าคุ้มมากนะครับผมสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ ซึ่งเซิร์ฟนี้สำหรับ Heathcliff Armor นะครับก็ถือว่า50 เลือดนี่เยอะมากเลยนะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่ 20 เลือดนะ ถ้ามองจากมุมบนซ้ายนะครับผม แล้วก็เกราะ 10 เลยนะครับผมก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็อันนี้ Heathcliff Shield นะครับผมบวก 50 เลือดนะครับ 10Armor นะครับผมก็เยอะเหมือนกันก็รวมแล้ว101อ่ะสายแท้งเลยอ่ะเอาง่ายๆสายแท้งเลยนะครับผม Beta Tester Rank นะครับสร้างกิลด์ได้นะครับเข้าเซิร์ฟเวอร์ตอนเต็มได้นะครับก็คือบางคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยพี่ rank ทำได้แค่ 2 อย่างมาคุ้มหรือเปล่า ผมบอกเลยนะคุ้มนะครับดูจากจำนวนคนเล่นนะ อันนี้คือดึกนะครับผมอันนี้คือตอนเนี้ยดึกดึกนะครับตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนแล้วนะตอนนี้ที่ผมอัดคลิปนี่เกือบเที่ยงคืนเลยนะครับผมก็ ถือว่าเยอะพอสมควรนะเท่าที่ดูนะ อันนี้ผมไม่รู้นะ ว่ามีกี่คนนะครับผมก็ไม่รู้จำนวนจริงๆแล้วแต่ว่าเท่าที่ดูก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะครับผม โอเค ก็เข้าเซิร์ฟเวอร์ตอนเต็มนะ ก็เนี่ยคุ้มตรงเนี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า สร้างกิลด์ได้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีกิลด์เล่นเป็นโซโล่หรือว่าเล่นกับเพื่อนอะไรวันนี้อยากสร้างกิลด์เองนะครับ ก็สร้างได้เลยนะครับผมโอเค เราเดินดูตรงนี้ อันนี้ตารางกิจกรรมนะยังไม่มีนะครับผม ตอนนี้ผมปิดเสียงไว้นะครับเพราะว่ามันมีเพลงนะที่ spawn นะครับผมก็ติดลิขสิทธิ์ <laughs> โอเค พอมาเริ่มต้นนะครับผมมันจะได้ใบมาใบหนึ่งนะครับผมเป็นใบอย่างนี้อ้าวหายนี่ครับผมเป็นใบอย่างนี้นะครับ เป็นใบ item อย่างนี้นะครับ ถามว่าใบ item มันทำอะไรครับ นี่ครับแลกของเลยครับ ใบ item มันแลกของครับ New Card ใช้ได้ item เริ่มต้นอ๋ออันนี้คือของมาใหม่โอเค ก็พอแลกของเสร็จปุ๊บเราก็เอามาใส่ตัวละครนะฮะเดี๋ยวผมขอแลกก่อนแล้วกันนะ3 4โอเค4อันนะฮะผมเป็น steel ring 1โอ้เสียง Discord เด้ง ชุดอีก2นะฮะแล้วก็เป็นอัน สร้อยคอโอเค เป็นแหวนชุด ไอเป็นเสื้อแหวนเสื้อกางเกงและสร้อยคอนะฮะเดี๋ยวขอใส่ก่อนนะครับ เป็นไง ใช้ได้เลย นะครับ เขามาขอถ่ายรูปยังไงวะไอเราก็มัวตามไป นี่ใส่ชุดปุ๊บงอเป็นไงโคตรเท่เป็นหัวผมแต่ว่าเป็นชุดของ ผู้เล่นใหม่อะไรวันนั้นนะกับตันล็อกเย็ดเข้ กับตันล็อกครับ ขอ ถ่ายรูปหน่อยครับ ขอดูชุดหน่อยครับขอดูชุดหน่อยครับ ไหนครับ กับตันล็อก เขาอยู่เขาได้อ่านแชทหรือเปล่า เขาได้อ่านแชทหรือเปล่า เขาได้อ่านแชทไหมวะ น่าจะอ่านนะครับโอเคนี่ครับ ชุดสำหรับ beta นะครับผมก็จะเป็นชุดเฮดคีปอย่างนี้นะขารีบๆไปหน่อยนะต้องขออภัยด้วยนะขารีบมากนะครับผมวิ่งรีบขนาดที่แบบ ไปสายอะไรวันนั้นนะครับผมแล้วก็มี โล่นะ เท่มากครับ ขอบคุณครับ ชุด เท่มากครับ เรียบร้อยนะฮะ ไปฮะเราได้ของมาแล้วนะครับผม เราก็ได้นี่ได้ดาบมานะครับผมแล้วก็ได้ใส่ชุด มันดังซะเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวผมขอ อนุญาต ปรับ Discord แป๊บหนึ่งนะครับผมขอตัดคลิปแป๊บหนึ่ง โอเคฮะเรามาอัดกันต่อนะครับผมก็คลิปนี้ผมขออภัยด้วยนะครับที่ พูดมากไปหน่อยนะครับผมพอดีว่า จะมาแนะนำเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมจะมาทำซีรีส์ต่อนะครับซึ่ง บอกเลยว่าเข้าฟรีนะครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากเติมนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้เป็นแค่ CBT นะครับผมเป็น closed beta ก็จริงนะแต่ว่า พอ closed beta เสร็จปุ๊บทางแอดมินจะเช็คก่อนนะว่าเอ้ยมันมี bug มีนู่นมีนี่มีนั่นหรือเปล่าถ้าเกิดไม่มีเลยนะครับผมเขาก็จะเปิดให้เล่นทันทีนะครับผมก็สำหรับใครที่แบบ สายฟรีก็สามารถเล่นได้นะครับผมไม่ต้องไปเติม300นะครับผมก็ ถือว่าคุ้มพอสมควรเลยนะเพราะว่าแอดมินนี่ก็ทำ แก้ bug นานมากนะครับกว่าจะได้ขนาดนี้นะโอ้ยผมร่วงลงมาแล้วมัน มันไม่ตายอ่ะแล้วผมจะไปยังไงวะเนี่ยโอ้ยกระตุกนะฮะพอดีว่าคนเล่นเยอะนะฮะผมแล้วก็บางทีผมอาจจะมีกระตุกบ้างนะเพราะว่า อัดคลิปเนาะ frame rate อาจจะร่วงบ้างนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคเราไปบนกำแพงใหม่นะฮะ ถามว่าผมกระโดดทำไมนะครับผม ลดอาหารตัวเองอยู่นะฮะ คือเห็นว่าเมื่อกี้อาหารมันลดอ่ะอาหารข้างบนเนี้ยตรงเนี้ยมันลดนะครับผมพอหลอดมันลดปุ๊บ ฆ่าตัวตายแม่งเลยนะครับผมเพราะว่าเราไม่มีเงินในการซื้อ อาหารกินนะฮะ <laughs> เขาเรียกเส้นทางคนประหยัดนะครับผมโอเค ไหนๆเริ่มต้นมาแล้วนะครับผมผมก็ขอรับ quest ก่อนเลยนะครับผมเป็น quest แรกนะครับ quest แรกให้ทำอะไรครับผม สวัสดีคุณคงเพิ่งมารับ quest ครั้งแรกสินะสำหรับผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับผมจะต้องรับ quest นี้ถึงจะเริ่ม quest อื่นได้นะครับผม quest ทดสอบทักษะผู้เล่นใหม่กำจัดเลเวล1นะครับผมหมูป่านะครับผมจำนวน10ตัว และนำ quest มาส่งที่ NPC ไอรีที่เมืองเริ่มต้น อันนี้เป็น quest ทั่วไปนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะเฟซเด้งนะฮะ โอเคช่างมันนะฮะ ปล่อยมันไปนะฮะ แค่เฟซเฉยๆนะฮะไป เราไปตรงกลางเมืองก่อนเลยนะฮะเอ้ยเราวิ่งตรงไปก็ได้นี่หว่า เดี๋ยวผมจะพาไปจุดเด่นของเซิร์ฟอีกหนึ่งจุดเลยนะครับผมเป็นจุดเด่นสำหรับเซิร์ฟนี้เซิร์ฟหนึ่งเลยเอาง่ายๆนะครับผมก็ มันเด่นยังไงล่ะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม เฮ้ยท่านนี่ใครวะ โอ้พี่เบียร์นะฮะแอดเบียร์นะครับผมแอดมินนะครับแอดมินเบียร์คุงนะฮะเบียร์กี้นะเบียร์คุงไม่ใช่เบียร์กี้ เกือบเบียร์กี้แล้วเมื่อกี้เบียร์กี้แล้วด้วย นะฮะคนละคนกันนะครับผม ก็ลำบากสำหรับสาย PVP หน่อยนะครับ <laughs> แอดมินวีดอะไรแถวนี้เนี่ย โอเค นี่ครับผมที่คิริโตะนะฮะตรงนี้เป็นคิริโตะนะฮะวิธีตรงนี้นะครับก็คือนี่ฮะขึ้นที่หน้าจอได้เห็นป่ะ นี่คลาสเลือกอาชีพนี่ครับผมอ้าวไม่ขึ้นนี่หว่า อ้าวกดไม่ได้ <laughs> น่าเศร้าแท้นึกว่ากด F1 แล้วยังขึ้นอยู่นะฮะก็คือสำหรับใครที่ไม่อยาก warp นะครับมา warp มาตรงนี้นะก็เดินมาได้เลยนะครับผมเดินมานี่เลยนะครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับเป็นคิริโตะนะครับผมคลิกขวาปุ๊บ เลือกอาชีพงอโคตรเท่เป็นไงล่ะโอ้โห ก็ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์มีอาชีพอยู่3อาชีพนะก็คือ Warrior Ninja และ Blacksmith นะครับผมแต่ละอาชีพจะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่า1 skill 2อะไรวะ damage แล้วก็3ลูกเล่นไงเป็นไงงงละสิลูกเล่นคืออะไรนะฮะ Warrior นะครับผมขออธิบายนะอันนี้แค่อธิบายอย่างเดียวนะ Warrior นะครับจะมี skill ที่แตกต่างกับอาชีพอื่นเหมือนกันนะอย่างเช่น ระเบิดรอบตัวนะครับผมเป็นมีอยู่ประมาณ2 skill มั้ง skill เดียวดิใช่ มี1 skill เป็นระเบิดรอบตัวนะฮะ อีก1 skill เป็น heal อีก2 skill อีก1 skill เป็นเพิ่ม damage แล้วก็อีก1 skill เป็นอะไรวะจำไม่ได้ ผมจำไม่ได้นะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับผมอันนี้ผมไม่ชัวร์กับเรื่องข้อมูล skill นะฮะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงแอดมินกันดีกว่านะว่า แต่ละอาชีพมีดียังไงนะครับผมแป๊บนึงนะขออนุญาตเปิดเสียงแอดมินแป๊บนึง เปิดเสียงเปิดเสียงเปิดเสียงครับเปิดเสียงเปิดเสียงเปิดเสียง เปิดเสียง เปิดเสียง
พยายามบักเนี่ย
สวัสดีครับ แอดมินครับอธิบายเกี่ยวกับ skill แต่ละอาชีพทีนะครับผม
โอ้ย skill เหรอครับ
ไอ้เหี้ยฮาว่ะ โอ้ยอธิบายก่อนอธิบายดีๆอธิบายดีๆ
เอามาเดี๋ยวเมื่อกี้ติดลูกคออยู่
ไอ้เหี้ย
<laughs>
เอาใหม่
อธิบาย
เดี๋ยวแป๊บนึง ตอนนี้อยู่ไหนออกซิเจน
อยู่ที่คิริโตะ อธิบายแต่ละอาชีพเลย
แป๊บนึงนะ เดี๋ยว up skill กัน
<laughs> มี up skill ด้วย
สดๆ มานี่ไอเจนอยู่ข้างหลังเห็นนะ
อ่า โอเคมา
เรา โอเคนะครับผม skill แรกก็จะเป็น skill ปล่อยคลื่นนะครับ ปึ๊บ
งอ
ถ้าปล่อยโดนเป้าหมายก็จะ warp ไปหาเป้าหมายด้วยนะครับ
โอเค
ถ้า up หนึ่งขั้นก็จะเพิ่ม1 damage ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
โอเคถือว่าเข้าใจง่าย
skill ที่สองก็เป็น
<laughs> เพิ่ม damage
skill เพิ่มเป็น buff พลังโจมตีนะครับ
อ๋อ
เพิ่ม ประมาณ13วินะครับ แล้วก็เวลา up ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็จะเพิ่มทุกๆ1วินะครับ
น่ะ
โอเคอันนี้เป็น skill 3ก็เป็น skill ระเบิด โจมตีศัตรูรอบๆตัวทั้งหมดนะครับ
น่ะ
ก็เหมือนเดิมถ้า up หนึ่งขั้นก็เพิ่ม1 damage อันนี้ก็เป็น skill รักษา skill ที่ 4
What the fuck ไอ้เหี้ยผิด
อะไรวะ
ขอโทษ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 
ไม่เป็นไร
ไอ้กูว่างหล่อเลย
<laughs> โอเค
อันนี้เป็น skill รักษานะครับผม up หนึ่งขั้นก็
เวลานานขึ้น
เพิ่ม1วิเหมือนเดิม
โอเค
ใช่ ต่อไปเป็น class Blacksmith อันนี้เป็น skill แรกก็จะเป็น skill ปล่อยคลื่นออกไปนะครับเป็นสามแฉก
เขาเรียกกรงเล็บ <laughs> โคตรเท่โคตรเท่
วงเล็บวงเล็บ โอเคปล่อยไปอันนี้แค่ทำ damage เฉยๆนะครับ ไม่พุ่งไป แบบนี้ up หนึ่งขั้นก็เพิ่ม1 พลังโจมตีเหมือนเดิม
มันไปถึงไหนวะนั่นอะ
สุดยอด
<laughs> ป๋าแต่เกิดยันโดนมอนอะ
เนี่ยดู นี่ยิงเป็นพูได้ด้วย
เออว่ะไม่ไปไกลว่ะ โอเค skill สองต่อเลย
ต่อไปก็ อันนี้เป็นเพิ่มพลังป้องกันครับ skill เอาไว้ยืนแทง
อืมเหมือนเป็นอมตะป่ะเพราะรู้สึกตีไม่เข้า
เข้าอยู่ดาบแรงจะทะลุเลย
อ๋อเช็ดแค่
เข้าแต่จะเข้าน้อยอ่ะมันจะหักล้าง
อืม
skill อันนี้ก็ up หนึ่งขั้นก็เพิ่ม1วิเหมือนเดิม
โอเคฮะ
อันนี้ก็เป็น skill ที่3 skill ระเบิด เหมือนเดิมเป๊ะ
อืม skill สี่อะ
skill 4ก็ฟื้นฟูเหมือนเดิมแต่อันนี้จะเดินช้าครับ
อ๋อ
แต่ติดสถานะเดินช้า
ก็มีข้อดีข้อเสียสำหรับสายแท้งกับสาย damage นะ ข้อดีข้อเสียต่างกัน
อันนี้ก็จะเป็นคลาสต่อไปก็เป็นนินจานะครับหรือ assassin หรือมีดสั้น
อืม
สักอย่างหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวนะ
ฮะ ฮะ
เยี่ยมยาวจัง
ฮะ
อันแรกก็เป็น
ตาย
skill แรกก็เป็นดาวกระจาย
โอ้ดาวกระจายแดงด้วย
อันนี้สีขาว
อ๋อ skill 2
อันนี้จะอันแรกจะ cooldown ไวหน่อยนะครับผม
สำหรับสายต่อ
อันที่สามก็จะเป็น
ตอด
wind walk กับวิ่งเร็ว
อ้าว แอดมินออกเซิร์ฟอ่ะ
นี่ เปล่า wind walk
<laughs>
เดี๋ยวต้องใส่ชุด
ใส่ชุด
ไม่มีชุดใส่อีก
ชิบหาย เอ้ย wind walk ใส่ชุดแฟชั่นไม่เห็นใช่ป่ะเมื่อกี้ไม่เห็นเอ้ย
ไม่เห็น
วันหลังต้องซื้อชุดแฟชั่นใส่แล้วแหละถ้างั้นนะ <laughs>
จะเป็นบวก wind walk ล่องหนนะครับ แล้วก็วิ่งเร็ว เอาไว้หนีเลย ส่วน skill สุดท้ายจะเป็น skill กระโดด โดดสูง
3บล็อก2บล็อก2บล็อก
ประมาณ2บล็อกครับ
โอเคฮะ
นี่ 2บล็อกก็ดี
ใช้ได้ใช้ได้โอเคฮะขอบคุณแอดมินเนี่ยฮะที่ให้
โอเคตามนี้
ข้อมูลโอเค
โอเคไปละ
โอเคฮะเราก็มาต่อกันเลยดีกว่านะหลังจากเมื่อกี้นะฮะก็ไปเฮฮาปาร์ตี้กับทางแอดมินมานะครับผม <laughs> skill เลยครับ <laughs> โอเคก็จากเมื่อกี้นะที่ให้แอดมินได้นำเสนอหรือได้แสดงให้ดูนะครับว่าแต่ละอาชีพมี skill อะไรบ้างนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้นี่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่อง damage ของแต่ละอาชีพก่อนเลยดีกว่านะครับก่อนที่จะเลือกนะครับเพื่อที่แบบจะได้ตัดสินใจถูกว่า คุณจะเลือกอาชีพอะไรนะครับว่าสมมุติว่าคุณอยากเล่นสาย damage นะครับผมคุณจะได้เลือกอาชีพไหนจะได้ถูกนะครับผมแล้วก็ คุณอยากเล่นสายแท้งไปแท้งให้เพื่อนอะไรประมาณนี้คุณจะได้เลือกถูกแล้วก็ใครอยากไปเล่นแบบสายวิ่งป่วนหรือแบบ สายแบบหลบหลีกเยอะๆอะไรประมาณนั้นนะครับผมแบบประมาณว่าโซโล่อะไรประมาณนั้นนะฮะก็จะได้เลือกถูกนะครับผมแต่ละอาชีพจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของเซิร์ฟนี้เลยนะครับเป็นแบบ จุดขายของเซิร์ฟอะไรประมาณนั้นนะครับผมไปเดี๋ยวก่อนเริ่มต้นนะครับเมื่อกี้เรียงจากซ้ายมือเราเป็นดาบก่อนนะฮะเราเดินเข้าดาบก่อนเลยนะฮะร้านขายดาบนะครับผม ดาบเริ่มต้นนะก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับผมเป็นดาบที่เขาแจกนะครับก็ถ้าเกิดดาบพังนะก็มาซื้อได้นะครับผมราคาอยู่ที่70คอนเลย70คอนนะฮะก็เงินหาง่ายนะไม่เยอะไม่ยากไม่ยาก เงินหาง่ายนะฮะไม่ยากจริงๆนะครับเดี๋ยวไว้ part ต่อไปค่อยหาเงินให้ดูนะครับว่าเงินมันหายังไงนะครับผม โอเค part นี้มานำเสนอก่อนนะว่าเอ้ยเซิร์ฟนี้มันมียังไงบ้างแล้วก็ทำไมผมถึงเลือกเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่ผมจะทำซีรีส์ต่อนะครับผม โอเคต่อมาเป็นดาบ เวล15นะครับผมเป็น damage 11นะครับผมก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับ พลังโจมตีนะฮะแล้วก็เงินอยู่ที่ราคาอยู่ที่ประมาณ150 คอนนะฮะ ถือว่าไม่แพงนะถือว่าใช้ได้นะไม่แพงมากนะครับผม ต่อมานะเป็น พลังโจมตี damage อยู่ที่15นะฮะ damage อยู่ที่15นะฮะก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะครับแต่เอาจริงๆมันน้อยไปปะ ช่างมันนะฮะผมเดี๋ยว อาจจะกำลังสมดุลนะครับสมดุลกับเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะเอ้ยแต่30กับ10เวล15กับเวล30ก็ ราคาต่างกันแค่50 บาทนะฮะแต่เวลห่างกันตั้ง15เลยนะ ถือว่า ห่างกันพอสมควร เยอะเลยด้วยไม่พอสมควรนะฮะ ต่อไปเลเวล45นะครับ damage อยู่ที่17แปลกฮะ damage 17เองเหรอ นะฮะ เดี๋ยวค่อยไปคุยกับทางแอดมินนะอาจจะเพิ่ม damage นะครับผม อาจจะไปนำเสนอเพิ่มนะครับ โอเค ต่อมาเรามาอาชีพด้านขวาเลยอาชีพค้อนกันบ้างดีกว่านะครับผมเป็นอาชีพสายแท้งเลยโดยเฉพาะเลยนะครับผมก็ จะมี เพิ่ม อาวุธขั้นแรกนะจะเป็น พลังโจมตี4 crit rate อยู่ที่5นะฮะ crit damage อยู่ที่2นะครับผมก็ ถือว่า ถ้าใครเล่นสาย crit นะฮะในอาชีพ blacksmith นะถือว่าเป็น อาชีพที่ตีแรงอาชีพหนึ่งเลยนะครับ ตีแรงใช้ได้นะ ต่อมานะฮะแล้วเป็นเลเวล15นะครับผมก็ crit rate กับ crit damage เท่าเดิมนะแต่เพิ่มพลังโจมตีมา5นะครับ ราคาเท่าเดิมกับอันนู้นเลยนะครับผม ต่อมานะครับเพิ่ม crit rate เป็น7 crit damage เป็น5นะครับพลังโจมตีอยู่ที่13นะ ก็เพิ่มมา4 4เพิ่มมา4นะแล้วก็เพิ่ม crit rate มา2 crit damage มา3นะก็ใครอัพ crit damage เพิ่มก็ถือว่าเยอะ พอสมควรนะ อันนี้จาก13ไป14เวอร์45แอดมินแม่ง ราคาแม่ง ราคา damage แม่งน้อยจัดนะฮะ <laughs> ต่อมาเป็นอาชีพนินจานะฮะใช้ในการโจมตีนะครับผม อะไรวะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อใช้ในการโจมตีคืออาวุธเขาจะบอกว่าเป็นร้านขายอาวุธ ต่อมาร้านขายอาวุธมีดหรืออาชีพ assassin หรือนินจานั่นเองนะครับผมก็เป็นมีดสั้นเนาะ ก็จะมี damage level 1อยู่ที่3นะครับผม ดาบเลเวลมีดเลเวล1อยู่ที่ damage 3นะครับ crit rate อยู่ที่3 crit damage อยู่ที่1นะครับผม ต่อมาเป็นเลเวล15นะฮะ พลังโจมตีอยู่ที่8นะครับ crit rate อยู่ที่3 crit damage อยู่ที่1นะครับผม ต่อมาเป็นสาย อันนี้เป็นอะไรวะ crit อ๋อสายเวล30พลังโจมตีอยู่ที่12 crit rate อยู่ที่5 crit damage อยู่ที่3ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับผม เยอะใช้ได้นะครับผมอาชีพนี้ก็ ห่างกันแบบพอดีพอดีนะครับผมไม่เหมือนค้อนนะ <laughs> ค้อนจาก30ไป45นี่ลดไปเพิ่มไปแค่1เองนะฮะ เดี๋ยวผมขอดูสายดาบแป๊บนึงนะฮะ สายดาบไม่เพิ่ม crit rate กับ crit damage นะครับผมแล้วผม เอาจริงๆก็น่าสนใจนะ crit rate กับ crit damage นะครับเพราะ crit ทีนึงนี่ขี้กระจายเลยนะครับผมสวัสดีครับ เขาเป็นอะไรวะเนี่ย ไปเข้าไป อ่ะ ตอนนี้ผมต้องตัดสินใจแล้วฮะว่าจะเป็นสายนินจาหรือจะเป็นสายอาวุธ เอ้ยค้อนนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม ให้หลายๆคนคอมเมนต์แล้วกันสำหรับอาชีพนะว่าจะให้ผมเล่นอาชีพไหนนะครับผม ระหว่างดาบค้อนและก็มีดสั้นนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยเลือกแล้วกันอาชีพนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมเป็นระบบ status นะครับผมนี่ครับผม ระบบ status ตัวละครนะครับผม ตอนถ้าเกิดเรากดใส่ตอนแรกที่ผมกดใส่ชุดใช่ป่ะผมกดตัว I นะครับผมเป็นตัว I นะครับจะเปิดเป็น inventory ปกติขึ้นมานะครับผมต่อมาเป็นกดตัว E นะครับผมก็จะมีกระเป๋า status ตัวละครข้อมูลตัวละครและสัตว์เลี้ยงนะครับผม ก็เราไปดูที่กระเป๋ากันเลยนะครับนี่ ไว้สำหรับใส่ชุดแฟชั่นนะครับตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องปกติเลยนะครับ โอเคเรากดออกมานะครับผมแล้วก็ไปที่ status ตัวละคร โอเคฮะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับว่า status ตัวละครนะครับข้อมูลของ status ตัวละครเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผม มี Strength Agi Vit Luck Dex และ Con นะครับผม แต่ละอย่างมีคุณสมบัติต่างกันนะครับ Strength เพิ่ม damage Agi เพิ่ม crit rate นะครับผม Vit เพิ่ม พลังป้องกันนะครับผม Luck เพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับแล้วก็ Dex เพิ่ม crit damage นะครับผมแล้วก็ Con เพิ่มเป็นเลือดนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหนนะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ว่า Strength Agi Dex Vit อันนี้สีอันนี้เป็นแบบหลักแน่นอนนะครับผมถ้าเกิดเป็น Ragnarok นะครับก็จะมี Luck มาเพิ่มนะครับเป็น5นะครับแต่ Con นี่ผมไม่รู้ว่าเขาเอามาจากเกมอะไรนะก็ปล่อยเข้าไปนะฮะเราช่างเขาไปนะฮะ โอเค Strength นะครับผมใช้2 Strength นะครับตอน1 damage นะครับผม หนึ่งนะเลย เอ้ยมันตีขึ้น ลมมันตีขึ้นนะครับ โอเค2 Strength นะครับต่อ1 damage นะครับผมต่อ1พลังโจมตีนะ2 AGI นะฮะต่อ1 crit rate นะครับผม2 Vit 2 Vit ต่อ1 Defense 1 Luck ต่อ1 Evade หรือหลบหลีกนั่นเอง1 Dex ต่อ 0.2 crit damage นะครับผมหรือเพิ่ม crit damage อยู่แค่ 0.2 นะครับผม1 Con นะฮะเพิ่ม5 HP นะครับผมก็สำหรับใครที่เล่นสายแบบถึกนะฮะสายถึกนะฮะใครที่เป็นสายแทงให้เพื่อนนะอัพ Con กับ Vit เลยนะครับผม2อันนี้สำคัญนะครับผม ต่อสำหรับสายสำหรับคนที่เล่น crit นะฮะผมก็ คิดให้ดีๆนะครับว่าจะอัพ crit damage ไหมนะครับผมเพราะว่า crit damage นะมันต้องอัพทั้งหมด คือง่ายๆอ่ะต้องมีเลเวลเยอะนะครับผมสำหรับใครที่จะเล่นแบบสาย critical จริงๆนะต้องมีเลเวลเยอะพอสมควรนะสำหรับการ crit damage ที่แบบแรงๆเวลา crit ทีนึงแล้วแบบแม่งโคตรแรงอ่ะแบบ crit ทีนึงหัวยุบเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะผมก็ มันต้องใช้ประมาณ5เวลดิ มันได้1 status นะครับ1ได้ status 1 point ตรงนี้นะครับผม1 point ตรงนี้นะครับ ต่อ1เวลนะครับผม1เวลได้1 point นะครับผมก็ ถ้าเกิดเอาไปอัพ Strength ก็2เวล1 damage ก็ ถ้าเกิดเราเวล30เพิ่มมา15 15 บวก damage หลักจากหมัดเราอยู่แล้ว 1 ก็เป็น 16 บวกดาบอีก โอ้โหโคตรแรงบอกเลยโคตรแรง นะใครที่เล่นสายดาบนี่บอกเลย strength รัวๆนะฮะแรงเหี้ยๆบอกเลยนะฮะแรงเหี้ยๆนะฮะต้องขออภัยที่พูดคำหยาบนะครับผม <laughs> โอเค ต่อมาเป็น AGI ก็ crit rate นะครับก็ ยิ่ง crit rate เยอะก็ยิ่งโอกาสติด crit เยอะนะครับผมแล้วก็พลังป้องกันนี่ ยิ่งป้องกันเยอะยิ่งอัพ VIT เยอะนะฮะ ยิ่งเป็นสายแทงที่ดีมากนะฮะเพราะว่า ยิ่งป้องกันเยอะมันมีผลนะพลังป้องกันมีผลต่อ damage นะสมมุติว่าคุณอัพ VIT ไปสมมติคุณเวล20อ่ะคุณเวล20คุณได้ def แล้วคุณได้พลังป้องกันละ10พลังป้องกัน10ถ้าเกิดผมยกตัวอย่างจาก damage สายดาบนะเรามาดูดาบเวล15นะครับผม ดาบเวล15 damage อยู่ที่11นะเนี่ยคุณป้องกันไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่อัพ ถ้าเกิดเขาไม่อัพ strength อ่ะคนที่โจมตีคุณมาเขาไม่อัพ strength อ่ะ เขาก็โจมตีคุณเข้าแค่2 damage คิดเอาเองดิมันคุ้มนะเว้ย แล้วถ้าเกิดคุณอัพ VIT อัพ con อัพเลือดแบบเยอะๆไปเลยแล้วอัพ VIT อีกอ่ะ คุณอัพ VIT สัก สมมติคุณเวล40ไอเวล50อ่ะผมตีให้คุณเวล50คุณสามารถ โคตรมหาถึกได้เลยนะครับผมตรงที่ว่าคุณเอาทั้งหมดไปอัพ VIT สัก20เอ้ยอัพ VIT ไปเลย40คุณได้พลังป้องกันมา20บอกเลยสาย damage คุณตีเข้าคุณน้อยมากถ้าเกิดสาย damage น้อยกว่า20บอกเลยว่าเขาตีคุณไม่เข้าแน่นอนครับผม ต่อมาเป็นสายถ้าเกิดคุณอัพเลือดอัพ con นะครับผมก็ สัก ถ้าเกิดเวล50ใช่ป่ะอัพ VIT ไป40นะฮะก็เหลืออีก10อัพ con ไป10ได้เลือดมาแล้ว50ครับ เลือดผมอยู่ที่31นะใส่ชุดเริ่มต้นนะใส่ชุดเริ่มต้นเลือดอยู่ที่31บวกกับอีก50เป็น81 81ผสมกับ def พลังป้องกันที่เขาตีคุณไม่เข้าอีก สมมติ เขาตีคุณเข้า2เข้า3อ่ะเข้า3อ่ะให้3อ่ะ เขาตีคุณเข้า3เลือดคุณ81เขาต้องตีคุณประมาณ27ทีคุณตาย คิดเอาคุ้มขนาดไหนฮะ คุณกว่าเอาง่ายๆฮะ กว่าเขาจะตีคุณตายคุณตีเขาตายไปหลายตัวแล้ว <laughs> แล้วไหนถ้าแล้วยิ่งคุณเล่นเป็นสายเป็นสายค้อนหรือว่าเป็นสายดาบอีกนะผมบอกเลยว่า โคตรถึกเพราะว่าคุณสามารถกดฮิวได้นะครับผม ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะเอาง่ายๆส่วนมากสาย def สายพลังป้องกันสายเลือดเนี่ยส่วนมากเขาจะเล่นคู่กับค้อนนะเพราะค้อนมันสามารถยืนนิ่งได้นะฮะ ส่วนพลังโจมตีของสายดาบนี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะโอเคฮะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเพิ่มอะไรนิดๆหน่อยๆเพิ่มอะไรอีกนะครับผมก็ คลิปนี้เป็นเพียง ตอนแรกคิดอยู่ว่าเอ๊ะมันมีอะไรขาดหรือเปล่าเนี่ยโอเคคลิปนี้เราไปเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะอย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับว่าอยากให้ผมเล่นอาชีพอะไรนะครับผมอ่ะก่อนไปเนี่ยเรามาดูความสวยของ spawn ก่อนนะครับผมนี่อันนี้ผมฉายทีละนิดเลย งอเป็นไงล่ะ โคตรสวย ตื้อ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 อ่ะโอเคครบละ โอเคฮะคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกันไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย